ไม่เป็นไรครับทุกคน เดี๋ยวผมปิดท้ายเอง
เดี๋ยว
ศูนย์กิโลเช็ค ขอบคุณคนมาส่งนะครับ ส่วนผม เน้นวิ่งเพื่อสุขภาพ
สุขภาพก็เหี้ย
สี่โลเช็ค พระอาทิตย์มาแล้วครับ จะหกโมงแล้วเช็ค ทะเลหมอก ไปกันต่อเก้าโลเช็ค โคตรเหงา ถนนดินยาวๆไปเลยครับ สิบห้าโลเช็ค พระธาตุรอบแรก เรามาแตะแค่ถนนนะครับ ต่อไปก็ลง ยาวๆ ยี่สิบโลเช็ค หิวแล้ว ข้าวอีกตั้งสี่กิโล ร้อนแล้วด้วย เนิบๆไปแบบเนี้ย ไป ยี่สิบห้าโลเช็ค ออกจาก เอ สอง แล้ว เอ สอง อยู่บนนู่น ฐานสงขลาไปกันต่อ ยี่สิบแปดกิโลเช็ค ในบาทานสงขลา ไก่ง่าว ขึ้นติ๊กติ๊ก สามสิบสองโลเช็ค แตก ร้อนอะ แพ้อากาศร้อน น่าจะช้ากว่าแผนไปอีกสักครึ่งชั่วโมงนะ ไปกันต่อ สามห้าแล้ว ลืมถ่ายฐานสงขลามันฮ้อนใบฮ้อนแง่ว ลืมหมดเลย เจอหมูปิ้งเข้าไป ลืมหมด สี่สิบโลเช็ค เอ หนึ่ง รอบที่สอง ไปกันต่อ สี่สิบห้าโลเช็ค ถนนดินเหมือนเดิมเพิ่มเติมแม่งร้อนชิบหาย เผากันอยู่นั่นน่ะ แดดนะนะ สี่สิบแปดโลเช็ค พระธาตุรอบสอง ลืมถ่ายอีกแล้ว ขาคือไปหมดแล้ว บิสเตอร์ก็ขึ้น เดมช่วยด้วย
แล้วก็ก็
เอากันไปค่ะ หมดมาแล้วอ่ะ เจ๋ว กินก่อนกินก่อน ห้าสิบห้าโลเช็ค มือทำแล้ว อยู่คนเดียวทำแล้ว ดิมหกสิบโลเช็ค หมดหมดแล้ว uphill สุดท้าย หกสิบเจ็ดโลเช็ค finish โว้ย
โอเค เอาเรื่องว่ะ เจ๋ว